สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาตามข่าวการลงทะเบียน อี ที เอ นะคะ ก็เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการสมัครลงทะเบียนเข้ามาที่ประเทศเกาหลีใต้ในระบบ อี ที เอ นะคะ เมื่อ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปดีๆจากน้ำพริกอองฟองชาแนลกันค่ะ สัญญายกเว้นการตรวจลงตรานะคะ ระหว่างประเทศเกาหลีและประเทศไทยได้เริ่มนะคะดำเนินการแล้ว ดังนั้นบุคคลสัญชาติเกาหลีและไทยนะคะ ที่มีจุดประสงค์การเดินทางเพื่อท่องเที่ยว เยี่ยมเยียนครอบครัวนะคะ ประชุมสัมมนาหรือธุรกิจที่ไม่มีการแสวงหาผลกำไรนะคะ สามารถเดินทางระหว่างสองประเทศนี้ได้ โดยจะสามารถพำนักได้ไม่เกิน เก้าสิบ วันค่ะ ทว่าในกรณีบุคคลสัญชาติไทยนะคะ เดินทางเข้าประเทศเกาหลี จำเป็นต้องมีการขออนุมัติเดินทางเข้าประเทศผ่านระบบ K E T A เป็นระบบการขอเอกสารอนุมัติการเดินทางแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โดยไม่ต้องขอวีซ่าสำหรับชาวต่างชาติที่ต้องการเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้นะคะ จะต้องส่งข้อมูลส่วนบุคคลและรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางผ่านระบบออนไลน์ค่ะ ก่อนที่จะเดินทางขึ้นเครื่องบินอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะทุกคน และนะคะต้องได้รับอนุญาตการเดินทางผ่านระบบก่อนเท่านั้นถึงจะสามารถเดินทางได้ค่ะ สำหรับผู้นะคะที่เดินทางด้วยจุดประสงค์อื่นๆนะคะ เช่นทำงาน ศึกษาต่อ อพยพตามคู่สมรส ยังจำเป็นต้องมีวีซ่าตามปกติค่ะ โดยระบบ K E T A นะคะ ได้เปิดรับลงทะเบียนแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ ณ เวลา เก้าโมงเช้า อ้างอิงตามเวลาเกาหลีเป็นต้นไปค่ะ ใครที่ลงทะเบียนไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วคงทราบผลกันแล้วนะคะ ใครได้รับข่าวดีการอนุมัติ K E T A เช็คอินน้ำพริกอองฟองชาแนลมาบอกข่าวดีกันด้วยนะ ประชากรทั้ง สี่สิบหก ประเทศ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ มีประเทศไทยเรานะคะรวมอยู่ด้วย มาดูกันว่ากว่าที่เรานะคะจะเข้าประเทศเกาหลีได้นั้น ต้องผ่านด่านอะไรกันบ้างค่ะด่านแรกเลยนะคะ คือการลงทะเบียนสมัคร K E T A ในระบบออนไลน์ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะถามกันเข้ามาว่าเปลี่ยนภาษาในการลงทะเบียนตรงไหน ซึ่งนะคะภาษาที่ใช้ในการลงทะเบียนนั้นมีอยู่แค่สองภาษาเท่านั้นเองค่ะทุกคน คือนะคะภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเกาหลีค่ะ แน่นอนว่าเรานะคะต้องเลือกกรอกภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ถ้าใครนะคะไม่เก่งแนะนำให้ใช้แอปแปลภาษานะคะ Translate ได้เลยค่ะ กรอกข้อมูลตามระบบดังนี้เลยค่ะ
คุณเป็นประชาชนจากประเทศที่สามารถเข้าประเทศเกาหลีได้โดยไม่มีวีซ่าใช่ไหม ต่อไปนี้ก่อนที่จะเดินทางคุณต้องสมัคร K E T A ทางออนไลน์ ที่เป็นระบบที่อนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศ K E T A ระบบทำง่ายและเสร็จเร็ว ตั้งแต่วันที่ สาม เดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ผู้ที่จะเดินทางไปเกาหลี อย่าลืมเตรียม K E T A Don't forget your K E T A. K E T A ระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการอนุญาตให้เดินทาง คือระบบที่ส่งข้อมูลการเดินทางล่วงหน้าก่อนเดินทางไปเกาหลี และได้รับใบอนุญาตเดินทางเข้าประเทศ ตามที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการอนุญาตให้เดินทาง ผู้ที่สามารถเข้าประเทศเกาหลีได้โดยไม่ต้องมีวีซ่า ต้องขออนุญาต K E T A วิธีการสมัคร K E T A มีขั้นตอนอะไรบ้าง มี สี่ ขั้นตอนตั้งแต่การสมัคร K E T A จนถึงการเข้าประเทศ คุณต้องสมัคร K E T A อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนขึ้นเที่ยวบินหรือเรือที่จะเดินทางไปเกาหลี เข้าไปที่เว็บไซต์หรือโมบายแอปพลิเคชันของ K E T A และสมัคร K E T A กดปุ่มสมัครและเลือกสัญชาติของคุณ ถ่ายรูปข้อมูลส่วนตัวในหนังสือเดินทาง คุณสามารถกรอกข้อมูลหนังสือเดินทางอัตโนมัติได้ง่าย หลังจากนั้นกรอกวัตถุประสงค์ในการเดินทาง ที่อยู่ที่จะเข้าพักในเกาหลี และอื่นๆ พร้อมแนบรูปหน้า สุดท้ายชำระค่าธรรมเนียมเพื่อสมัครเสร็จเรียบร้อย K E T A เป็นระบบที่สมัครง่ายและสะดวก นอกจากสมัครเพื่อตัวเอง คุณสามารถสมัครครอบครัวหรือผู้ที่รู้จักพร้อมกันในครั้งเดียว คุณสามารถตรวจสอบผลการสมัครเดินทางไปเกาหลี จากกระทรวงยุติธรรมของสาธารณรัฐเกาหลีได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อไปคือขั้นตอนตรวจสอบผลการสมัครของคุณ สามารถตรวจสอบผลการสมัครได้ทางอีเมลที่คุณให้มา K E T A มีอายุการใช้ สอง ปี และสามารถเข้าประเทศเกาหลีได้โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง หากคุณได้รับการอนุญาต K E T A สามารถขึ้นเที่ยวบินหรือเรือที่จะเดินทางไปเกาหลีได้ ผู้ที่ได้รับการอนุญาต K E T A จะเข้าประเทศได้สะดวกสบาย โดยไม่ต้องกรอกบัตรตรวจคนเข้าเมือง เวลาถึงประเทศเกาหลีต้องได้รับการตรวจก่อนเข้าประเทศ ผู้ที่ได้รับ K E T A สามารถเข้าประเทศได้ง่าย
รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบการอนุมัติการเดินทางเข้าประเทศ K E T A นะคะ ปัจจุบันมีการเปิดให้บริการ K E T A Center นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อนะคะสนับสนุนการดำเนินการสมัคร K E T A โดยทางหน่วยงานนะคะสามารถให้คำปรึกษา ทางอีเมลดำเนินการวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาได้ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษารัสเซีย ภาษาไทย และภาษาอื่นๆนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจสามารถติดต่อสอบถาม หรือขอรับคำปรึกษานะคะ ได้ทางเว็บไซต์ของทาง K E T A จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะทุกคนใครที่เคยลักลอบเข้าเกาหลีนะคะ เพื่อทำงานแล้วโดนจับกลับนะคะ หรืออยู่เกินเวลาที่วีซ่ากำหนด อาจจะทำให้ไม่ผ่านการอนุมัติ K E T A ได้ค่ะ ส่วนนะคะคนที่ทราบผลการอนุมัติแล้วว่าผ่านนะคะ อย่าลืมลงทะเบียนประวัติการฉีดวัคซีนในเว็บไซต์นะคะ เพื่อลดขั้นตอนการกักตัวด้วยนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปนะคะ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้ไม่จำเป็นต้องกักตัว เจ็ด วัน เมื่อฉีดวัคซีนแล้ว หนึ่ง โดส หากเป็นจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน และหากนะคะได้รับวัคซีนครบ สอง เข็ม และลงทะเบียนนะคะ ประวัติการฉีดวัคซีนในเว็บไซต์ แต่หากฉีดวัคซีนไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ ทุกคนต้องนะคะได้รับการประเมินว่าจะต้องฉีดบูสเตอร์หรือไม่นะคะ ยกเว้นผู้เดินทางที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนยังคงต้องกักตัวเหมือนเดิมค่ะ การลงทะเบียนนะคะ ประวัติการฉีดวัคซีนในเว็บไซต์ จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะทุกคน จากนั้นนะคะมาเตรียมความพร้อมกันในด่านที่สองกันค่ะ เป็นด่านที่ทุกคนจะต้องเจอนะคะ นั่นก็คือด่านตมนั่นเองค่ะ ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ หลายๆคนถามว่า K E T A อนุมัติผ่านแล้ว ต้องผ่านด่านตมไหม ด่านตมจะง่ายไหมนะคะ ต้องผ่านด่านตมเหมือนเดิมค่ะทุกคน อาจจะถามอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าตอบไม่ได้อาจมีสิทธิ์เข้าห้องเย็นได้เหมือนกันค่ะระบบ K E T A จะไม่เหมือนวีซ่านะคะทุกคน เป็นแค่ระบบคัดกรองคร่าวๆว่าเรานะคะมีแผนไปไหนยังไง ซึ่งตัวนี้แหละค่ะที่เรานะคะจะต้องเตรียมตัวดีๆเลย จะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างในการผ่านด่านตม ในเรื่องของเอกสารถือเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนในการเดินทางที่จะไปต่างประเทศ เพราะเอกสารเหล่านี้เปรียบเสมือนเป็นใบเบิกทางนะคะ ที่จะทำให้การเดินทางของเรานั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งในแต่ละประเทศก็อาจจะมีรูปแบบเอกสารที่ต้องจัดเตรียมไปแตกต่างกันค่ะ แต่สำหรับประเทศเกาหลีนั้นมีเอกสารสำคัญที่ลืมไม่ได้เลยทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันมีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จองตั๋วเครื่องบินทั้งขาไปแล้วก็ขากลับค่ะ การที่จะผ่านตมเกาหลีแบบสบายๆนะคะ เราควรที่จะจองตั๋วเครื่องบินเอาไว้ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเพื่อนะคะ เป็นหลักฐานยืนยันว่าการมาเที่ยวในครั้งนี้ของเรานะคะ มีแผนที่จะบินกลับประเทศอย่างแน่นอนค่ะสองนะคะ เตรียมแผนการท่องเที่ยวเกาหลีให้ละเอียดค่ะทุกคน ตมเกาหลีให้ความสำคัญในเรื่องแผนการท่องเที่ยวพอสมควรค่ะ เรานะคะจึงควรที่จะทำแผนการท่องเที่ยวให้ละเอียด โดยระบุนะคะทั้งวัน เวลา สถานที่ และวิธีการเดินทางนะคะ แล้วปริ้นนะคะพกติดตัวมาด้วย เพราะหนึ่งในคำถามจากเจ้าหน้าที่ก็เป็นเรื่องแผนการเดินทางที่เราจะไปแทบทั้งนั้นค่ะ การพกแผนเหล่านี้มาจึงเป็นเครื่องนะคะยืนยันความบริสุทธิ์ใจได้อีกทางหนึ่งค่ะทุกคน ข้อที่สามนะคะ เอกสารรับรองการทำงานค่ะทุกคน ใครนะคะที่อยู่ในวัยทำงาน เอกสารรับรองจากที่ทำงานก็เป็นหนึ่งสิ่งที่จะช่วยทำให้เรานะคะ ผ่านตม.เกาหลีไปได้อย่างสบายค่ะ หรือนะคะถ้าไม่มีเป็นหนังสือรับรอง ก็อาจจะใช้นามบัตรหรือบัตรพนักงาน หรือนะคะถ่ายรูปกิจการงานที่เราทำไว้ในโทรศัพท์นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราทำงานนี้นะ แทนหนังสือรับรองก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ รายการบัญชีย้อนหลัง statement นะคะทุกคนจริงๆอาจจะดูเหมือนว่าเยอะเกินความจำเป็นนะคะ แต่สำหรับคนที่มีหลักฐานในด้านอื่นๆไม่แน่นพอนะคะ เช่นอาจจะว่างงานอยู่หรือเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ซึ่งคำถามนี้ถามเข้ามากันเยอะมากๆค่ะ ไม่มีใบรับรองการทำงานจะยื่น statement ไปด้วยก็ได้ค่ะทุกคน เพื่อนะคะเป็นหลักประกันว่าเราจะมีเงินใช้จ่ายมากพอ จนไม่ไปประกอบการทุจริตผิดกฎหมายในประเทศเขานั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เอกสารการจองที่พักค่ะ หากมีเอกสารที่ช่วยยืนยันการเข้าพักที่สามารถตรวจสอบได้แนบมาด้วยนะคะ ก็จะช่วยทำให้ตม.เกาหลีแน่ใจได้ว่าสามารถตามหาตัวได้หากเกิดปัญหาบางครั้งนะคะ อาจมีการตรวจสอบไปยังโรงแรมเลยค่ะ ว่าในวันเวลาดังกล่าว อ้างมาเนี่ยมีชื่อเราอยู่ในที่พักจริงหรือเปล่า ฉะนั้นนะคะ การจองที่พักไปก่อนก็ถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากค่ะ รวมถึงยังเป็นประโยชน์เวลากรอกบัตรผ่านตม.ได้อีกด้วยนะคะ หลายๆคนนะคะสอบถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะว่าพอจะแนะนำโรงแรมในเกาหลีให้ได้บ้างไหมนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เดี๋ยวยังไงจะหาข้อมูลมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะมาถึงข้อที่ห้านะคะ ข้อนี้สำคัญเลยว่าอย่าลืมนะคะ พกพาสปอร์ตเล่มเก่าของเราไปด้วยนะคะ ถ้าหากพาสปอร์ตเป็นเล่มใหม่ แนะนำให้พกเล่มเก่าติดตัวไปด้วยเพื่อเป็นตัวช่วยนะคะ ในความน่าเชื่อถือ ความโชกโชนนะคะ ของหนังสือเดินทางข้อนี้อาจไม่เป็นทางการมากนักนะคะ แต่จากประสบการณ์แล้วเนี่ย การที่หนังสือเดินทางของเรานะคะ ได้รับการลงตราจากหลายๆประเทศ มานั้นเป็นเครดิตความน่าเชื่อถือที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะใครนะคะที่บอกว่าไม่เกี่ยวนี่ขอเถียงเลยนะคะทุกคนก็คือส่วนตัวเราเองนะคะ วันที่เราเดินทางมานั้นตม.คือไม่ถามคำถามเลยเรียกว่าผ่านทุกด่านฉลุยคงไม่ผิดค่ะ เพราะหนังสือเดินทางนะคะค่อนข้างโชกโชน ยิ่งถ้ามีวีซ่าประเทศสำคัญสำคัญอยู่ด้วย หนังสือเดินทางของเราก็ยิ่งจะน่าเชื่อถือมากขึ้น หรือนะคะถ้าเป็นในกรณีที่เพิ่งเดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ต้องเตรียมเอกสารอื่นๆในข้างต้นที่ได้กล่าวมาก็จะช่วยยืนยันตัวตนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะส่วนใครนะคะทุกคนที่มีประวัติการเปลี่ยนชื่อ หรือนะคะถือหนังสือเดินทางสองเล่ม แต่การสะกดชื่อไม่เหมือนกันจะถูกตรวจสอบนะคะ และมีโอกาสไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศนะคะ ดังนั้นหากใครเคยเปลี่ยนชื่อให้พกเอกสารยืนยันการเปลี่ยนชื่อมาด้วยเสมอนะคะ ภาพถ่ายในหนังสือเดินทางต้องเหมือนกับตัวจริงค่ะทุกคน ข้อนี้ดูเหมือนว่าจะขำนะคะ แต่สำคัญนะ เพราะนะคะเคยมีกรณีคนถูกส่งกลับเนื่องจากหน้าสีในตาและสีผมไม่เหมือนกับใบหน้าในหนังสือเดินทางมาแล้วค่ะ ทั้งๆนะคะที่ความจริงอาจจะเป็นเพราะการแต่งหน้าหรือนะคะทำสีผมก็ได้ ฉะนั้นพยายามทำตัวเรานะคะให้เหมือนกับเราที่อยู่ในหนังสือเดินทางนะคะ เพราะถ้าหากเจ้าหน้าที่เกิดสงสัยและเรานะคะถูกปฏิเสธการเข้าเมืองก็ถืออันเป็นสิ้นสุดค่ะทุกคน ข้อที่หกนะคะ การแต่งกายที่พร้อมสำหรับการเดินทางนะคะ พฤติกรรมที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตม.พิจารณางดเว้นการผ่านเข้าเมืองนะคะ เพราะหลายคนมีพฤติกรรมและการแต่งกายที่ไม่เหมาะสมค่ะ หรือดูแล้วรู้เลยว่าไม่ได้เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเป็นคนที่ตั้งใจลักลอบเข้ามาทำงานด้วยวีซ่านักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรานะคะควรที่จะตรวจเช็คสภาพอากาศว่าวันที่เราเดินทางเข้าเกาหลีนั้นอยู่ในช่วงไหน ไม่ว่าจะบินเข้าประเทศเกาหลีในไฟล์ที่ดึกขนาดไหนนะคะ ก็ควรที่จะแต่งกายให้เหมาะสมและถูกกาลเทศะให้มากที่สุดค่ะ รวมถึงฤดูกาลนะคะ เข้าไว้ไม่ควรใส่ชุดนอน สายเดี่ยว กางเกงยีนขาด กางเกงขาสั้น เหมือนอยู่ที่บ้านนะคะ หรือเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีแฟชั่นมากจนเกินไปค่ะ เพราะนะคะอาจจะทำให้เรานะคะเป็นเป้าสายตาที่ทำให้เจ้าหน้าที่รู้สึกสะดุดตาแล้วก็สะดุดใจนะคะ และเรียกไปตรวจสอบและขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะทุกคนกระเป๋าเดินทางที่เหมาะสมขนาดของกระเป๋านะคะเดินทางก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะคะ เจ้าหน้าที่ตม.เกาหลีจะสังเกตเช่นกัน ดังนั้นนะคะเราควรเตรียมกระเป๋าเดินทางให้เหมาะสมกับจำนวนวันที่เราจะไปเที่ยวดีที่สุดค่ะ การจัดกระเป๋าเดินทางก็สำคัญ เพราะถ้าหากคุณไปเพียงไม่กี่วันแล้ว เลือกใช้กระเป๋าใบใหญ่นะคะ ก็อาจจะเป็นที่สะดุดตา และทำให้เจ้าหน้าที่สงสัยมากขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นจึงควรเตรียมนะคะ ขนาดสัมภาระให้พอเหมาะกับจำนวนที่จะไป ก็จะช่วยทำให้การผ่านตม.เกาหลีเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้นค่ะข้อที่แปดนะคะ ตอบคำถามให้ฉะฉานและมีความมั่นใจค่ะทุกคน มาถึงเคล็ดลับในการผ่านด่านตม.ข้อสุดท้ายของเรากันแล้วนะคะ นั่นก็คือการสื่อสารนั่นเอง แน่นอนว่าไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ต้องสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ หรือไม่ก็ภาษาท้องถิ่นนะคะ หากเราไม่เก่งภาษาแนะนำให้เตรียมนะคะคำตอบไปให้พร้อมนะคะ เพื่อที่จะตอบโต้คำถามกับตม.ได้อย่างครบถ้วนค่ะทุกคน และสุดท้ายนะคะ ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบข้อมูล หากเกิดการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นเรานะคะควรที่จะตอบคำถามด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจและฉะฉานค่ะ อย่าประหม่ามากจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ผิดสังเกต นอกจากนี้นะคะ เราควรตอบทุกอย่างตามความเป็นจริง ซึ่งนะคะต้องตรงกับข้อมูลเอกสารที่เตรียมมาทั้งหมดด้วยค่ะ เพื่อนะคะเป็นการยืนยันความถูกต้องและความบริสุทธิ์ใจในฐานะนักท่องเที่ยวคนหนึ่งค่ะทุกคน ในส่วนของคำถามนะคะที่มักจะเจอกันบ่อยนะคะทุกคน ส่วนมากเจ้าหน้าที่ตม.จะถามแค่ไม่กี่คำถามนะคะ แล้วก็มักจะถามวนๆกับคำถามเหล่านี้ค่ะ
What do you do? How many person go with you? What's the purpose of your visit? What is the name of your hotel you booking? How long will you be staying? Are you ever go to Seoul, Korea? Where will you be visiting? How much money are you bringing?
โดยเจ้าหน้าที่นะคะจะถามด้วยภาษาอังกฤษแบบง่ายๆค่ะ ไปฝึกพูดฝึกตอบกันได้เลยค่ะ ในส่วนของซิมการ์ดนะคะทุกคนซิมอินเทอร์เน็ตควรพร้อมในการเปิดโรมมิ่งนะคะสำหรับการเข้าประเทศนั้นๆด้วยนะคะ แค่โทรเข้าไปที่เบอร์ศูนย์นะคะ แจ้งว่าอยากเปิดโรมมิ่งเจ้าหน้าที่นะคะจะถามว่าชื่ออะไร เราก็แจ้งเบอร์โทรเราไปนะคะ และถามว่าไปประเทศไหนไปนานไหม เราก็ตอบเจ้าหน้าที่ไปนะคะ จากนั้นก็เปิดใช้งานโรมมิ่งได้เลยจ้า แล้วนะคะอย่าลืมถามเกี่ยวกับแพ็กเกจนะคะอินเทอร์เน็ตด้วยมีราคาเท่าไหร่นะคะ ให้เราเลือกนะคะ ก็บอกรายละเอียดมาให้ฟังแต่ละโปรแกรมนะคะ เติมเงินเข้าไว้ในซิมเยอะๆนะคะ ไว้หักค่าบริการค่ะ ในส่วนของการพกเงินติดตัวไปนะคะ ทุกคนควรเตรียมไปให้พร้อมกันด้วยนะคะ การที่จะไปแลกเงินวอนที่ธนาคาร ห้ามไปแลกเด็ดขาดค่ะทุกคนไม่ว่าจะเอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินวอน หรือนะคะเอาเงินวอนไปแลกเป็นเงินบาท ให้ไปแลกที่ร้านซุปเปอร์ริชนะคะ ถนนวิภาวดี หลังตึกการบินไทยค่ะ หรือสาขาประตูน้ำจะได้ rate ดีมากๆเลยนะคะ ลอง search หาที่อยู่ใน Google นะคะ rate ดีแน่นอนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะทุกคนก็เป็นข้อมูลและวิธีการนะคะ เตรียมตัวนะคะที่เรานะคะควรรู้ก่อนที่จะเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ ถ้าอยากรับฟังนะคะสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนแล้วค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย